วันนี้เราจะพามาทัวร์ Showroom ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพสูงที่บุญถาวรหัวหินของ K Space Solution กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ประตูหน้าต่างแบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่นอย่าง TOSTEM กันเลยค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์แบรนด์ TOSTEM ก็จะมีหลักๆ ดังนี้ค่ะ
1. ประตูหน้าบ้านรุ่น Giesta ประตูเหล็กคุณภาพสูงดีไซน์ทันสมัย ไม่บวมหรือหดไปตามสภาพอากาศ
2. บานประตูหน้าต่างอลูมิเนียมอีกหลายรุ่นหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็น A-Tip V+ หรือ V70 มีทั้งบานเลื่อน บานเฟี้ยม หน้าต่างบานยก และประตู Airflow Door ที่ช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดี
ซึ่งบานนี้นะคะจะเหมาะกับติดตั้งไว้ภายในห้องครัวสุดๆ
และต่อมาเรายังมีตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการทำความกว้างและความสูงของบานได้เป็นพิเศษ ที่รู้จักกันในชื่อระบบ Euro Profile System ด้วยค่ะ ซึ่งเราใช้มาตรฐานยุโรปในการออกแบบและผลิตที่มีระบบความปลอดภัยแบบ Multi Point Lock ซึ่งมีการล็อกมากกว่า 1 จุดผ่านการล็อกแค่ครั้งเดียว และรางเลื่อนแบบ Frictionless ช่วยให้บานที่มีน้ำหนักมากๆ สามารถเลื่อนสไลด์ได้ง่าย มีระบบระบายน้ำและกันน้ำเข้าบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายยังสามารถป้องกันจิ้งจกและ PM 2.5 ได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพสูงแบบนี้ ก็สามารถเข้ามาทดลองสัมผัสกับสินค้าจริงได้ที่ Showroom K Space Solution at บุญถาวรหัวหินนะคะ